สวัสดีครับ เขาไม้มูลพี่น้องนี่ ครับมากับเซียนโจเซียนบน แม่น้ำมูล นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับ อยู่ติดสะดุ้งนี่ละ นี่ น้ำมูลกำลังแห้งครับ ก็พูดถึงก็แห้งแล้ว <laughs> เลิกอยู่ <laughs> พูนครับแต่ว่าทางขึ้นอยู่พุ่น พูนแต่ฟังสั้นอยู่พุ่น โอ้ใส่วีซ่าสไปเดอร์แมนลงมาเลย เดี๋ยวรอชมผลงานได้ครับ ได้บ่ดอก กำลังมารับแขกรับพี่น้อง สวยๆสวยๆ เห็นบ่ครับเห็นบ่ กำลังรับแขกกำลังรับแขก เดี๋ยว ครับส่งผลงาน กลับบ้านแม่น้ำมูล ครับเตรียมจ่าโจกำลังเก็บของ เดี๋ยวของเซียนโจกัน อึ๊บอึ๊บ โอ้เซียนโจได้ปลานกเขาใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ ไปครับเบิ่งของผมบาทนี่ เบิ่งของเซียนโอ <laughs> เซียนโอปลาตายเบิดเลย เอ๊ะเอาถุงหน่อยมาใส่ เกี่ยวครับแต่มัน นี่ครับผลงาน พอได้ทอดพอได้ทอด สวยงามสวยงาม เดี๋ยวมือหลังเอาไหมครับ มันนี้พอละ มาบ่ายโมงครับ มีเวลาเหรียญเครื่องมือพากันไปเลาะอยู่ โอ้ยเบิ่งทางขึ้นมัน โอ้ยแม่ได้ไต่เสียกขึ้นเอา ไปจังไหนเนาะ เอาเดี๋ยวกันครับ ปีนเขาก่อน <laughs> ปีนเขาขึ้นไว้ก่อน เฮ้ย นั่นนี่แหละครับเดี๋ยวปีนเขาก่อน <laughs> ทางปีน